ค่ะ วิธีการรมควันของตาตุ้ย มาดูกันเลย นี่ตาตุ้ยเขาจะใช้วิธีการรมควันตะกร้า ง่ายๆแบบนี้ค่ะ จุดไฟแล้วก็รมควัน อันนี้ใจเวลาเมินก็เจ้าตาตุ้ย
ใช่ ผูกแฮมวัน
อันนี้เฮาซุ้มจนมันดูจากตรงไหนเฮาถึงจะหยุดอะคะ
อ๋อมันถามมันเลิ้งก่อนยุ่งใดถามมัน
คือไม่ลักษณะไหม้สีมันจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองอะค่ะ
สีจะเป็นสีเหลืองไปเลย
อ๋อ
สีเหลือง
สีเหลืองไปเลย แล้วก็แฮมพูมาเจ้าแฮมข้างหนึ่ง
เป็นผูกเจ้า เดี๋ยวนี้เขาจะหุ้มไปถึงคำ
อ๋อโฮมไปถึงค่ำเลยกะ
ถึงคำ
แล้วเชื้อเพลิงนี่ก็คือเติมตลอด
เติมตลอด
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 เพื่ออะไรหยังคะมันถึงต้องทำสองครั้ง
มันเอาตรงหือมันจุนเหลืองอ่ะจนหูมันจุนเหลือง
จนเหลืองไปเลย
จุนเหลืองอย่างนั้นอย่างนั้น
เหลืออย่างลงไป
อ๋อเหลืองอย่างอันไปเลย
จะโคตรสอบ
คุณเขาผมสอบเหลือง
สอบเหลือสอบขาว มันอบ
อ๋อ แต่หนำว่ามันเป็นผลดีมากกว่านะ คือมันจะยืดอายุการใช้งานมันยาวนานขึ้น
จ้ะ จ้ะ แบบเยอะจ้ะ พอยาก่อนสะโหดเขาก็ใจโอ้ควัน
อืมการนำก็ว่านั่นเนาะ
เออ
มันอายุมันยาวหรืออัน ไอ้นั่นก็รู้ไอ้อย่างก็
สงสัย
พลาสติกอะพลาสติกอะ
ค่ะ
พลาสติกมันหมดอายุแล้วผมได้แล้ว
แมนแมนตอนนี้ใจพลาสติกแล้วมันรู้สึกแบบบ่ค่อยดีเนาะเพราะว่ามันย่อยสลายได้ง่ายตัวอันเนี้ย
นั่นอันนี้มัน น่าจะอันนี้มันมีย้อยเลยเนี่ย
อืม ค่ะ
ถ้าเอาไว้หุ้มนะ
ค่ะ
ถ้าตากฝนก็มันก็ไปตามมัน
เจ้า
ก็ซื้อยากเกี่ยววักซะหน่อย
จ้า
ถ้าเอาไว้หุ้มมันโอ้ตลอด
ก็ดีละเดี๋ยวไปแล้วก็เดี๋ยวลองไปตั้ง
ตลอดชาติ
ขอบคุณมากๆนะป้า
เจ้า ฝากไปยัน
ค่ะ โอเค
ฝาก
เจอกันใหม่